ที่ดินสวยเลยนะโอ้แล้วเซนตินีที่ดินกลุบกลบนิดนิดน้อยน้อยเองเลยค่ะแล้วถึงจะเพิ่ไปซื้อมาอีกผืนนึงใช่ค่ะก็ซื้อติดกับผู้จัดการนั่นแหละพี่พลอยค่ะก็อยู่ใกล้ๆแถวนี้เออนครนายกค่ะทำไมไปไปถูกใปผืนคือมันด้วยความเราเคยไปแบบดูแถวนั้นอยู่แล้วแล้วก็มีเหมือนที่ที่รู้จักเขาแนะนําบอกว่าเออตรงนี้สวยนะรวมทั้งมันติดน้ําด้วยก็เลยไปดูแล้วก็ถูกใจ เนดบ,บบบแที่ิคือก็ชอบนะคะมันเป็นฟิลว่าแบบซื้อไว้ก่อนแต่เดี๋ยวเราค่อยว่ากันว่าเราจะทําอะไรแบบจะปลูกบ้านหรือเราจะยังไงต่อไปอกี่ไร่ประมาณ6ค่ะมองไว้ว่าจะเอาไปทําอะไรแล้ว อาจจะเป็นแบบเออมเป็นบ้านพักอย่างเงี้ยเพราะว่าคือด้วยบรรยากาศก็ดีแบบลมดีประมาณนี้อยู่ใกล้กรุงเทพด้วยอันนี้คือคุณแม่จิ้มหรือว่าเบลเลือกเป็นลัรช่วยกันทุกๆท,ที่ก็คือจะมีคุณแม่ช่วยตัดสินใจด้วยค่ะ ผู้จัดการไปซื้อนั่งไว้ก่อนแล้วเราก็ตามไปอันนี้เบลก่อนเบลก่อนแล้วก็ชักชวนกันไปก็กล่าวว่าแบบถ้าพี่พลอยไม่เอาเบลเอาเองเหมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบ่งกันแบ่งกันแบ่งกันคือติดกันเลยใช่ไหมติดกันเป็นเพื่อนบ้านกันไปใช่ตลอดไปที่อืนอ้วนไทยหรือยังคะเอออ้วนไทยเออเหมือนเมื่อก่อนน้นี้เหมือนเบลก็ไปซื้อแบบหลายที่ทามือนกันบอกว่าไม่สู้คนอื่นมั้งคนอื่นอาจจะแบบซื้อเยอะกว่านี้ค่ะมีที่ไหนบ้างมีที่ไหนบ้าง ก็นครยกสามสี่จังหวัดค่ะกำลังดูดูนครพนมอยู่นครพนมสามสี่จังหวัดสามถึงสี่ไม่ใช่สามสิบคือเราก็มองอันดับแรกก็คือที่ที่เราชอบก่อนด้วยล่ะแล้วด้วยทำเลที่มันเไม่ไกลเมืองเกินไปแล้วก็ถ้าเราสมมติว่าถ้าเราไปอยู่จริงๆมันต้องอยู่ได้ไม่ใช่แบบไกลหรือว่าไม่มีเพื่อนบ้านประมาณนั้ ว่าเลงที่นครพนมมาไว้ตอนนี้คือเป็นเพราะว่าแบบเป็นบ้านคุณแม่ใช่ค่ะเป็นบ้านเกิดคุณแม่ก็เลยอยากได้ที่ติดริมน้ําโขงมันก็คือน่าจะมีความหมายกับคุณแม่เวลาที่แบบกลับบ้านไปอย่างเ,เงี้ยไม่ไปเลงเลงมาเลงเลงแล้วแต่ว่ายังตัดสินใจอยู่ค่ะอันนี้เป็นแม่ได้ไปดูได้ชวนคุณแม่ก็นั่นแหละค่ะก็ไปดูดกันนี่แหละยังเลง,งอะไรอยู่ตอนนี้เออก็ มันยังไม่สวยงามเลยไม่ไมคือเหมือนแบบด้วยที่ที่เขาแบบเหมือนยังไม่พร้อมด้วหยหลายๆอย่างแล้วก็นกครพนม,มนเขามีที่แบบติดโขงเยอะค่ะมันเป็นจังหวัดที่ติดโขงเยอะแล้วก็เลยเลือกก่อนว่าแบบเออจะอยู่ตรงไหนอำเภอไหนอย่างเงี้ยอันนั้นก็จะผูกเป็นบ้านเหมือนกันยังไม่รู้ซื้อไว้ก่อนออนอไ่้มันก็ได้ค่ะใช่แล้วอย่างจริในกรุงเทพอะคะต้องจับบ้านแล้วไม่ เออก็ไม่มีนะสำหรับที่ดินไม่มีใช่ค่ะในแต่จังหวัดค่างกัาคือด้วยด้วยเราแบบว่าอยากจะสงบสงบหรือว่าแบบเป็นบ้านพักแบบเอาไว้พักผ่อนวันเสาร์อาทิตย์อย่างนี้ค่ะอย่างอย่างเราที่เขาใหญ่ได้ไปพักบ้างไหมคะตอนนี้ไม่ได้ไปมานานแล้วเนี่ยแล้วทำยังไงเราดูแลยังไงก็มีญาติิค่ะที่แบบไปตลอดอืมคือทำไว้แต่ก็ยังไม่ได้ไปอยู่ ได้ไปบ้างพักผ่อนบ้างซึ่งก็คือไม่มีเวลาหรอกเพราะว่าคิวแน่นเหมือนเราก็ซื้อให้ญาติดๆด้วยแหละให้ครอบครัวเราเราไม่ได้ซื้อให้ตัวเราคนเดียวก็แบบคุณยายเนะี่ยได้ไปอยู่เยอะสุดเค่ะแบบไ,ไเห็นบรรยากาศแบบว่าคุณแม่คุณยายได้ไปอยู่ดีนะชื่นใจเหมือนเราอะ่ะบางทีเราอาจจะไม่มีเวลาให้เขาแบบมากขนาดนั้นแต่ว่าเออเรายังมีแบบที่พักให้เขาให้เขาได้แบบเออไปพักผ่อน ยายนี่คือตอนแรกเหมือนเขาป่วยใช่ป่ะคะแต่พอเขา,าได้ไปอยู่ที่นู่นนะ่ะระดับออกซิเจนอะไรเขาก็ดีขึ้นเพราะว่าอากาศมันดีด้วยก็คือแสดงว่นนาตอนนี้คุณยายก็อยู่ที่หอยใหญ่ไปเองก็มีแบบไปไปมาใหม่ตอนนี้เราทำถึงบ,บุเพที่แค่จะลงจองแล้วเป็นยังไงบ้างคุณคือตื่นเต้นมาก28กรกฎาคมนะคะยังไงฝากด้วยค่ะบุเพสนิวาส2คือได้ดูแลบางส่วน สนุกมากเตรียมตัอโอ้เตรียมตัวเลยค่ะคือเออมันไม่ใช่ละครที่เอามาทำเป็นหนังแต่ว่าเป็นการเขียนบทใหม่ทั้งหมด ใช่ก็แบบอยากให้ทุกคนมาดูกันว่าบุกเพจที่เป็นเวอร์ชั่นหนังแล้วก็ไม่ใช่พี่หมื่นกับกาลาเกตอย่างเงี้ยจะเป็นยังไงยังไงก็ฝากมาดูด้วยแล้วก็มีเรื่องราวของประวัติศาสตร์ด้วยค่ะมีแฟนๆเริ่มปิดโลมก,กันแล้วมอ้กันแล้วใช่ใช่ก็สําหรับแบบแฟนคลับเดี่ยวแฟนคลับผู้ยังไงก็สามารถติดตามได้ทางช่องทางของเขาละกันค่ะถ้าอยากจะไปดูกันเป็นมู่ค่ะพี่ด้วยครั้งโอ้ค่ะตื่นเต้นตื่นเต้นอยากให้ทุกคนได้ดูริงๆหวังสักกี่ร้อยล้านนีครับ โอ้ยไม่กล้าไม่กล้าคิดเลยค่ะแต่ว่าคิดว่าแบบเออน่าจะมาแหละรู้สึกเหมือนว่าเหมือนคนก็ยังแบบยังคิดถึงยังรอที่จะดูแบบความน่ารักของพี่หมือนเนี่ยก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณที่รอกันมาด้วยเพราะว่าความจริงก็คือเหมือนเลื่อนกําหนดมาด้วยแบบเรื่องสถานการณ์อะไรต่างๆด้วยค่ะแต่ว่าคราวนี้คือพร้อมแน่นอนละ28กรกฎาคมนี้ได้ดูกันทั่วประเทศค่ะขอบคุณค่ะ